สวัสดีครับ
ครับผม
มื้อนี้มาพ้อกับจ่าคิดคนโก้ซีอีโอบ้านป่า
อย่า
มีแต่เทไปหน้า เงินใส่ก็บ่มี
ธรรมดาที่ไหน
เฮ้ย
วันนี้เราได้เมนูอะไร
มันซอยจุ๊อ่ะ
อีซอยจุอะไร ทำไม
เดี๋ยว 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 ให้เติมยาก่อน
เติมยา เติมยาไป วันนี้พวกเราจะมาอะไร มาบูชายัญบ่
บูชายัญ
บูชายัญ
เดี๋ยวเติมยาก่อน
ก็เด้อ อันนี้เนื้อวัวทั้งตัวเลย อันนี้ก็ตับไหมนะ
อ้าย หอนทองยาว
อ่ะ
วันนี้ได้หัวหน้าเผ่ามากินด้วยเนาะ
หัวหน้าเผ่า น่าจะคิดเดินทางมาจากเกือบ 100 กิโลเลย
เกือบ 100 กิโลอ่ะ
100 กิโลเดินทางมาหัวหน้าเผ่าบนดอยเนี่ย ก็นี่อยู่อ่ะนี่โอ้ย ไส้กุ้ง ไส้กู้อะ
โอ้ย บนดอยก็ยังแจ้ไหม
บนดอยเรียกว่าไส้กู้
ไส้กู้
เมนบาท อ่ะ เอาเลย <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะ
เนาะ
ไอ้จ่าชาทุ่งราชจะบอกว่าน้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย
ท้องเสีย
กินแบบอย่างนี้เลยฮะ
เอางี้เลยบ่
อย่างนี้เลย
โอ้ย มาตรฐานว่าอย่างนี้นี่ มา มา พี่น้องมา
มาเลยใช่บ่
เออ ไอ้หัวหน้าเผ่า นี่ก็ผมไม่เข้าใจเรื่องไอ้บูชายัญนี่นะ
เรื่องอะไร บูชายัญบ่
หัวหน้าเผ่าพอจะมีความรู้ด้านนี้ไหมนะ
มี อุ้ย <laughs> อย่าไปเครียดเจ้า อ๋อ มีความรู้ใช่ไหม การบูชายัญก็ส่วนใหญ่เราจะเป็นการบูชายัญของคนขอมหรือว่าเขมร ไม่ใช่เขมรไทยนะ เขมรคือเขมรกัมพูชา เวลาเราไปขอพรพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้ว อ่ะ อย่างไอ้ล่าสุดนี่ของใครนะ ครูกายแก้วอ่ะ
ครูแก้ว
ครูกายแก้ว ที่มีประเด็นดราม่ากีทา ใครที่บูชายัญครูกายแก้วนี่นะ จะมีเกี่ยวกับเรื่องสิ่งไม่ดี อัปมงคลเข้ามาในชีวิต มันก็อยู่ที่ความเชื่อไหมนะ
มันก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะ
แต่ว่ามันก็มันเมียนราเต้ที่จะไปเอาพวกสัตว์ต่างๆ ไปบูชายัญใช่ไหม
เออ ถ้าจะเด้งใหม่ครับ เขาเอาว่าเอารูปแมวรูปหมานี่มันใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ พวกนี้มันมาสร้างข่าว
เป็นแค่ข่าวเฉยๆ
โอ้ มาปั่นเอากระแส
ปั่นเอากระแส เป็นการโจมตี แต่ถามว่า คนที่บูชาครูกายแก้วมันผิดไหม มันก็ไม่ผิด
มันผิด มันขึ้นอยู่กับแล้วแต่บุคคล
ความศรัทธา ความศรัทธาของเรา อย่างเราเนี่ยนะ ศรัทธาเนี่ย อย่างนี้
เออ เราชอบแบบนี้นะ จะให้ทำยังไงอ่ะ นั่นเด้อ ชอบเนี่ย กินทุกวันกินได้อ่ะ
อันนี้ชิ้นใหญ่ไปไหม
ไม่ใหญ่หรอก
ลองมาดูใกล้
คนเหนือธรรมชาติมันต้องกินเป๊ะๆ
อร่อย
อร่อยนะ
วันนี้เรามีผักอะไรบ้างจ๊ะ
ให้เขาดูเองดีกว่า
ดูเองเลย
เออ มันเยอะแยะ มัน
เนาะ
เดี๋ยวดูเอาดีกว่า เออ นี่ คู่แก้วก็จบแล้วเนาะ ผมนี่ไม่ใช่คนเขมรนะ
แล้วคุณเป็นคนที่ไหน
คนกรุงเทพ
เออ กรุงเทพแล้ว เย้
ไม่ใช่
เป็นคนกรุงเทพเลย พูดกรุงเทพอะไรสำเนียงงี้ มันไม่ใช่
นี่ผมอยากรู้ว่าเขาพูดยังไงเขมรน่ะ
เขมรอ่ะ
คนขายผักนอนหลับไม่ไปขายผัก เขาพูดยังไง
คนนอนหลับขายผัก
คนขายผักนอนหลับ
มันนึลวกมาลวกเดะลวก
บันลวกลวก
เนี่ย
ใช่ งงนะ คนขายผักนอนหลับไม่ได้ไปขายผัก บอกพี่น้องหน่อย บางทีเขางงไงว่าอะไร
งง
งงไหม
ผมมันงงเลยแหละ คืออะไรพี่
ก็มันเนื้อลวกลวกเดะลวก มันบาดลวกลวก
โอ้ กิน กิน กิน
กิน
โอ้โห ไอ้ กี่กิโลเนี่ย เอาตับไหมจ่าคิด
ตับหน่อยครับ
โอ้โห เนาะ ตับ นี่
นี่ตอนนี้ทางเผ่า ไอ้ที่เผ่านี่เขามีเทศกาลอะไรที่จะมาถึงหรือยังหรือ
ตอนนี้ก็เทศกาลไหว้ผี
ไหว้ผีนะ
ใช่ ไหว้ผีเขาก็จะเป็นการกินเลือด กินพวกของคาว ไหว้พวกผี แถวนั้นจะนับถือศาสนาคริสต์
อ๋อ
ไม่ค่อยมีพุทธหรอกพี่ คือเราส่วนใหญ่จะเป็นคริสต์นะ ไม่ค่อยมีพุทธ เขาจะไหว้ผี ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยไหว้พระ ไหว้ผี เนี่ยก็อาหารเลี้ยงผีก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกนี้แหละ ตรงพวกตับนี่ ตากล้องนี่ อ่ะ อร่อยไหม
มันก็คล้ายๆ บ้านผมเนาะ
โอ้โห
พวกกินอย่างนั้นโลกจะจำบ่ กินอย่างนี้โลกไม่จำเนาะ
ไม่จำหรอก เราจะกินยังไง
กินเนื้อธรรมชาติ
เอา เอา
เฮ้ย
เอา เอา เอา
เฮ้ย เฮ้ย
ไง
มาตรฐานว่ะ เฮ้ย
สุดยอด
โลกต้องจำ กินต้องเนื้อธรรมชาติ
เนอะ
ใจเย็นๆ
อ๋อ ใจเย็นนะ ไหนเมื่อกี้อยู่ไหนนะ อร่อยเนาะ
อร่อย
ถามจริงๆ นี่กินไปมันมีพยาธิมีอะไรใช่ไหมพี่
แล้วก็กินอย่างนี้ ยาร้านขายยามีเยอะแยะ ถามว่ากินอย่างนี้กลัวพยาธิไหม ไม่ต้องกลัวครับ
กลัวไม่กิน
แถวตลาดน่ะเขาจะเขียนว่าร้านขายยาไปเลย จะฆ่าแบบไหน ฆ่าทุกชนิด หรือว่าฆ่าชนิดเดียว
อ่ะ พี่น้องหัวหน้าเผ่าครับ นี่ก็จ่าคิดเนี่ยเขามาเจอผมสองครั้งแล้ว ครั้งแรกเนี่ยผมไปแอบถ่ายคลิปเขาที่ห้วยเสนงนะพี่น้อง
ครับ
ไปเจอ
สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็ได้เดินทางมาหาหัวหน้าเผ่าเนาะ ก็ได้คำแนะนำดีๆ จากหัวหน้าเผ่าหลายๆ อย่างนะครับ จะได้ก็ขอขอบคุณหัวหน้าเผ่านะครับ ขอบคุณครับ ครับ ที่ให้คำแนะนำเนาะ
ครับ
ส่วนผู้ติดตามนะครับ ของผมนะ ผมก็ขอขอบคุณหลายๆ นะครับ จะได้ก็ขอให้เป็นกำลังใจเชียร์จ่าคิดไปเรื่อยๆ รักน้อยๆ ขอให้รักนานๆ นะครับ
เพราะว่าพี่เก่งนะ
ขอบคุณครับ
มีความมุ่งมั่นมากเลยเนาะ สวัสดีครับ ไป